สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราในรายการ We Are Freshy
We are Freshie
EP หนึ่ง สนับสนุนโดย True ห้า จี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด โอ้โห วันนี้ก็อยู่กับผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดท่านนะคะ ก็สวยๆ หล่อๆ กันทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็อากาศดีมากค่ะพี่มุกแล้วก็สดใสมากดูจากสภาพหน้าตาน้องๆแต่ละคนแล้วก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากค่ะ
ใช่ สวยกันทั้งนั้นเลยเนาะแบบอุ้ยวันนี้เราแบบ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าสวยไม่เท่าเราเออ
ไม่สิต้องให้น้องสวยกว่าสิแบบ
โอ๊ย โอ๊ยลืมขอโทษ
เราจะสวยกว่าน้องไม่ได้ถึงแม้มันจะเป็นความจริงก็ตามนะคะ
จริง วันนี้ก็ยอมให้น้องสวยวันหนึ่งแล้วกัน
อ่ะก็พี่ขอแนะนำตัวกันเลยนะคะ พี่ชื่อใบชานะคะ ถ้าเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็เรียกว่าใบชานะคะ
ค่ะส่วนพี่นะคะชื่อของขวัญนะคะถ้าไม่เชื่อนะคะก็มาลองแกะได้เลย
ค่ะถือว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แบบว่าตัวเองมาจากสาขาไหนแบบโปรโมทให้เต็มที่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากน้อง่คนแรกเลยค่ะ
ใช เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอช เอส สองหนึ่ง นางสาวนิสารัตน์ตั้งกิจสกุล ชื่อเล่นชื่อจีเน่ค่ะ มาจากสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจคณะวิทยาลัยนานาชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมากคนนี้แบบ
สวัสดีค่ะ เอช เอส หนึ่งสี่ ครีม จารุวรรณโมครัตน์ค่ะ มาจากสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
คนก็สวย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนายค่ะ เอช เอส ศูนย์แปด นายนริศรา ตยพงศ์ มาจากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
คนนี้น่ารักมาก
สวัสดีครับเอส
น่ารักจริง
เอสศูนย์เก้านัทณัฐนันท์
แต่ว่าเราน่ารักกว่า
พุทธจร มาจากสาขาภาษาไทยครับ
หล่อมากเข้มมาก
หล่อมาก
สวัสดีครับ เอช เอส หนึ่งสาม หยองเปียวพงษ์ทองแต้มจากสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ
เฮ้ยอยากมีหนุ่มโรงแรมเป็นของตัวเองจังเลยอ่ะ
อืม อืม
สวัสดีครับผมชื่ออันโทนีไพส์ครับ
หล่อมาก
เอช เอส สองสอง สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจครับ ขอบคุณครับ
อยากมีหวานใจเป็นชาวต่างชาติจัง
สวัสดีครับ เอช เอส ศูนย์เจ็ด ตันพ <laughs> ตันพัฒนายุคติยะ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับผม
นี่ก็เป็นผู้เข้าประกวดของเราทั้งเจ็ดท่านนะคะแบบโหยต่างสาขาก็สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยเชื่อว่า
ใช
นี่แหละค่ะก็คือดาวเดือนคนต่อไปของแต่ละสาขา
่ ต้องมีใครสักคนแน่นอนเลยค่ะที่ใบชาที่ต้องได้เข้ารอบ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้าคำถามเด็ดที่เราจะเตรียมมาถามน้องๆในวันนี้นะคะ
ใช
ซึ่งเป็นห้าคำถามที่ไม่ถามไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปพบกับคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
่
อ่าพี่ก็อยากจะถามน้องๆว่า น้องๆคิดว่าเสน่ห์บนใบหน้าของตัวเองเนี่ยจุดไหนที่ว่าแบบมันแบบโดดเด่นมีเสน่ห์ที่สุดลองพี่อยากให้น้องๆลองอธิบายให้พี่ฟังหน่อย เริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
เสน่ห์บนใบหน้าของหนูเหรอคะ คิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มมากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลายิ้มอ่ะปากหนูจะฉีกแล้วก็ดูเหมือนว่าใบหน้าทั้งหมดของใบหน้าจะหวานขึ้นอย่างงี้
อืม
ชอบ ไปคนต่อไปเลยค่ะ
เสน่ห์ของใบหน้าของครีมนะคะ ดวงตาค่ะ เพราะครีมเป็นคนที่มีดวงตาที่กลมโตนะคะ เวลาจะรู้สึกหรือว่าจะสื่อสารอะไรเนี่ย เราจะสามารถแสดงผ่านได้ทางดวงตาค่ะ อย่างเช่นวันเนี้ยเราสดใสร่าเริงแล้วก็จะเออแสดงผ่านดวงตาให้คนอื่นเนี่ยที่เขา อยู่กับเราเนี่ยได้รับพลังงานดีๆจากเราด้วยจากผ่านดวงตาของเราค่ะ
สำหรับในใบหน้าของน้องนายนะคะ เป็นการยิ้มค่ะ เพราะว่าชอบยิ้มให้กับทุกคน เพราะว่า เป็นการยิ้มค่ะ เพราะว่าชอบยิ้มให้กับ ทุกคน แล้วดูเวลายิ้มแล้วมันมีเสน่ห์ค่ะ มันดูน่ารักดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสำหรับใบหน้าของผมเหรอครับ ไม่รู้ครับแต่ว่าน่าจะสายตามากกว่าแล้วก็น่าจะตาหวานตลอดเวลาครับ
สำหรับใบหน้าของผมนะครับ ถ้าดูไกลๆอาจจะมองเห็นต้องเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่าครับจะรู้ ครับ
I can tell some people say that my eyebrows, I'm, but I'm not sure <laughs> about that. <laughs> Just that. Thank you.
ส่วนของผมนะครับผมผมว่าผมชอบทั้งหน้าของผมเลยครับ เหตุผลเพราะหล่อครับ
เฮ้ย
อื ม มีความเป็นของตัวเองมากเลยชอบแบบนี้มากเลยค่ะพี่
นี่แหละ ใช่ นี่แหละก็เสน่ห์บนใบหน้าของน้องๆเนาะก็แบบแต่ละคนก็ดูมีเสน่ห์เป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยพี่ก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะเสน่ห์ของพี่คือปากค่ะเพราะว่าพี่ปากหวานนะคะ
อืม พี่ก็มีเหมือนกันค่ะก็คือตรงแก้มนะคะแบบแก้มหอมมากแค่ไม่เชื่อก็มาหอมเลย
อุ๊ยจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ต้องมาลองหอมแบบว่า
เฮ้ย หนึ่งเสน่ห์ของเราก็สุดยอดไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะค่ะก็ไปเริ่มที่คำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่สองนะคะอ่าน้องๆคิดว่าเสน่ห์ในตัวของน้องๆที่ว่าเพศตรงข้ามที่จะมองเราอะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีหรือรู้สึกเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเช่นการพูดการมีน้ำใจหรืออื่นๆเนี่ยลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเริ่มจากน้องคนแรกเลยค่ะ
หนูถ้าเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามของหนูนะคะก็คือว่าหนูไม่หนูเป็นคนเข้าใจอะค่ะแบบว่าเวลาจะให้สเปซกับฝฝั่งตรงข้ามหนูจะเป็นคนที่เข้าใจเขามากๆแล้วก็ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับ private ส่วนตัวเรื่องของเขาแล้วก็ ให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาตามที่ต้องการค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ
เสน่ห์ของหนูนะคะน่าจะเป็นของเรื่องของการพูดค่ะเพราะว่าเวลาเราพูดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราพูดกับผู้หญิงทั่วไปเราก็จะพูดแบบอีกแบบนึงหรือว่า ไปในทางอ่าไปในเชิงเพื่อนเชิงคนเข้าใจเชิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ จะอยู่ในจุดที่แบบโอเคเราอยู่ได้แค่นี้เราโอเคแค่นี้เราสามารถคุยกับเขาได้เพื่อนแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะทำให้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเขาคิดว่าหนูคิดว่าเขาน่าจะติ๊งนิดนึงค่ะ
เฮ้ยก็
เสน่ห์ของหนูนะคะก็คือทัศนคติค่ะเพราะว่าชอบให้กำลังใจคนอื่นให้คำปรึกษาได้ดีเพราะว่า ชอบแบบให้กำลังใจคนอื่นได้ดีแล้วก็ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีอะค่ะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับทัศนคติอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนของผมน่าจะ mindset ด้านความคิดมากกว่าครับ เพราะว่าไม่ค่อยชอบยุ่งกับเรื่องคนอื่นเท่าไหร่
อืม
ของผมอาจจะเป็นที่นิสัยอาจจะขี้เล่นเข้ากับคนง่ายครับอาจจะเข้ามาคุยได้เล่นได้กับทุกคนครับไม่ติดครับอืม
เรามาเล่นด้วยกันนะ
ครับ อืม
Um, I think that maybe my smile when I <laughs> when I confident when with someone, I I can smile and I think, yeah, and some people tell me that that looks good. So <laughs> I think that could be that.
ค่ะ อ่าโอเค
Thank you.
โอเค
ส่วนเสน่ห์ของผมนะครับผมคิดว่าผมเป็นคน take care ดูแลเก่งครับ
อืม
คือผมจะไม่ปล่อยให้คู่ของผมเหงาแน่นอนครับ
นี่งั้นแบบขอจะไปเป็นคู่น้องเขาได้ปะเนี่ย
เออคนนี้มาตลอดออกมาแรงตลอดเลยอะอ่ะแล้ว พี่ พี่อะไรนะ
ชื่อของขวัญค่ะ
อ๋อพี่ของขวัญแล้วพี่ของขวัญคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองที่แบบ ดึงดูดฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรเงี้ยคืออะไร
อ่าสำหรับพี่นะคะก็น่าจะเป็นรอยยิ้ม
อีกแล้ว
ก็แบบปกติถ้าคนที่เขาไม่รู้จักหรืออะไรพี่เวลาพี่จะไม่ยิ้มใช่ไหมเขาก็จะคิดว่าพี่อะเป็นคนหยิ่งหรือเป็นคนที่แบบ หน้าตามองดูแล้วหาเรื่องคนอะ แต่เวลาพี่ยิ้มก็จะแบบ อุ๊ยดูสดใสดูแบบอยากอยากเข้าหาจังใช่
อ๋อ ก็ เนาะ
แล้วพี่ใบชาล่ะคะ
พี่เหรอก็คงจะเป็นเสียงหัวเราะบ้างคะ เพราะเสียง
อย่างนี้ต้อง ฟังเสียงหัวเราะพี่ใบชาสักครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
เสียงหัวเราะพี่สดใส พอดีกว่าค่ะพอแค่นี้ก่อนเนาะอ่ะ เดี๋ยวอุ๊ยหรือว่าเราจะมาฟังอะไรสักอย่างพี่มีพี่มีอะไรให้เล่น เออหรือพี่มีอะไรให้ฟังอยากฟังไหม เออสนุกเนาะสนุกเนาะโอเคสุดยอดมากนี่แหละ
สนุก
เออนี่คือสิ่งที่ดึงดูดเพศตรงข้ามของพี่นะคะ คือไก่โอ๊กตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าคำถามต่อไปเลยดีกว่า ก็จะเป็นคำถามที่สามนะคะ ก็คือว่าในการประกวดดาวเดือนครั้งนี้เราจะเห็นว่ามีการทำงานร่วมกับเพื่อนต่างสาขาใช่ไหมอ่าเราจะมีการวิธีแบบจัดการการสื่อสารยังไงกับเพื่อนต่างสาขา มีการพูดคุยยังไงกับเพื่อนใหม่ ๆ ที่เราได้ทำงานร่วมกันอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้เริ่มจากน้องผู้ชายข้างบนดีกว่า เริ่มจากน้องตั้นเลย สุดหล่อของเรา
ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ friendly ง่ายครับ คือเข้ากับคนอื่นได้ง่ายทำงานผมไม่ติดครับใครก็ได้ครับ
อื
เฮ้ย โอเค
ม
I think at first I, of course, I don't speak Thai very well. I just speak a little bit,
อืม
but I try to open channels of communication with the people. I try to uh, initiate conversations, uh, try to speak also with many groups, different groups of people. I try to integrate all the people and and create unity between uh, my friends.
อ่ะ เออ
Yeah, that's what I try to do. Thank you.
ครับผมนะครับก็คงจะแลกเปลี่ยนความรู้กันว่าเออทำตรงนี้ทำงานยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ถามเขาด้วยว่าเออส่วนตรงนี้เราต้องทำอะไรบ้างจะได้เข้าใจกันว่าเราควรทำงานตรงไหนกันอืมครับ
อืม
อ่าส่วนผมก็ อันไหนที่ไม่เรียนรู้ก็น่าจะเรียนรู้จากเขาอะครับ อันไหนที่ทำได้ก็ทำทุกอย่างแค่นั้นครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็เป็นการส่งยิ้มให้กันก่อนนะคะแล้วก็ทักทายเขาค่ะแล้วก็ถามชื่อถามสาขาเขาแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะส่วนหนูนะคะส่วนตัวเป็นคน friendly อยู่แล้วค่ะเวลาจะเข้าหาใครเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องรู้จักเขาก่อนค่ะแล้วก็เวลาทำงานนะคะเราก็จะโอเคคุยกันเรื่องงานแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะว่าโอเคเธอคิดเห็นยังไงอยู่มีบางอย่างที่เราต้องทำด้วยกันเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแล้วเออเธอโอเคกับตรงนี้ไหมอะไรกับตรงนี้ไหมก็คือจะเป็นมิตรภาพอย่างหนึ่งเลยค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อย friendly มาก แต่ก็พยายามจะเข้าหาโดยการถามชื่อ ถามสาขาที่อยู่แล้วก็แลกเปลี่ยน contact ซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามพูดคุยว่าเขาวันนี้เขาจะมีความคิดเห็นยังไง จะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็นัดแนะกันนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะ
ก็น้องๆทุกคนก็มีทัศนคติที่ดีทั้งนั้นเลยเนาะแบบ
ใช่
อืมแบบดีมากๆเลยนี่แหละค่ะ ดาวเดือนคนต่อไปในปีนี้ อยู่ในทั้งเจ็ดท่านนี่แหละค่ะใช่
ค่ะคำถามต่อไปนะคะก็จะเป็นที่อยากให้น้องๆเนี่ยเล่าความประทับใจในรั้วมลอของเรานะคะ ว่าตั้งแต่เราเข้ามาเรียนปีหนึ่งเนี่ยเป็นน้อง Freshy ใหม่เนี่ยประทับใจอะไรกับที่นี่บ้างอยากให้น้องๆลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย ค่ะ
ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยนี้นะคะ หนูรู้สึกว่าหนูได้เจอเพื่อนเยอะแยะมากมาย ซึ่งตัวหนูเองเป็นคนที่ <coughs> ขอโทษค่ะไม่ค่อยจะแบบว่าเป็นคนที่เงียบๆ แต่ว่าพอได้เจอเพื่อนหลากหลาย ได้เจอเพื่อนต่างชาติ ได้เจออะไรมากมาย รู้สึกว่าชีวิตมีความสุข แล้วก็แล้วก็ได้เรียนรู้ในสาขาได้ใช้ภาษาได้ฝึกภาษาได้ฝึกพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ขึ้นทางด้านภาษาแล้วก็ได้ใช้เรียนรู้ในกิจกรรม activity ต่างๆ ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจนะคะอย่างแรกก็คือการเจอเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนต่างสาขาเพื่อนต่างคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ทำให้เราฮีลใจได้บ้างและนี่คือสิ่งที่ประทับใจค่ะแต่สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือพี่ๆสโมทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานของพวกหนูทีไรก็คือจะทุ่มเทเต็มที่มากอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็รู้ว่าพี่ๆตั้งใจกันมากค่ะนี่คือสิ่งที่ประทับใจของหนูค่ะ
อืม
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับหนูนะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ แล้วพอได้เข้ามาเรียนในรั้วมลอนะคะก็รู้สึกดีแล้วก็เจอเพื่อนๆใหม่ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะแล้วก็เจอพวกพี่ๆที่ friendly กับหนูด้วยแล้วก็อาจารย์ที่น่ารักของทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เจอสังคมรอบข้างมากขึ้นแล้วก็เพื่อนๆเยอะขึ้นครับทำให้ได้เรียนรู้ภาษาไทยมากขึ้น ขอบคุณครับ
สำหรับผมนะครับเออการได้ออกไปเล่นกับเพื่อนแบบได้เตะบอลได้เล่นบาสกับเพื่อนสนามนี้ได้สนามใหม่ของราชภัฏที่เพิ่งสร้างเสร็จดีมากเลยครับทำให้ผมได้ออกกำลังกายกับเพื่อนทุกวันเลยสนุกมากนะครับทุกวันขอบคุณครับ
Um, my impressions of the university are really positive because I'm learning a lot. I think all the content is, is wonderful, super complete. Also, the teachers are great, and I'm really happy with all the teachers. All are different, but are, are all super good. And also, um, there are a lot of opportunities to make friends and activities that are super fun. And, uh, that's what I love about this university. Yeah.
ขอบคุณค่ะ
ส่วนของผมนะครับผมชอบ ระบบไปรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องมากเลยครับ
อืม
คือรุ่นพี่ของผมอ่ะดูแลดีมากเลยครับแต่ละคน
อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ผมครับ
สุดยอดมากเลย ตอนนี้อยากกลับไปเป็นปีหนึ่งอีกครั้งเนาะอยากจะมีรุ่นพี่ดูแลเหมือนน้องๆบ้าง
ปีเรานี่ก็พี่ๆดูแลนะคะแต่แบบไม่ดีเท่าๆพวกพี่เลยแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก
แล้วก็เรามีอีกหนึ่งคำถามเด็ดที่แบบ พี่ขวัญอะเตรียมมาเพื่อน้องๆเลยแบบเป็นคำถามที่เด็ดมากแบบไม่ถามไม่ได้เลยนะพี่ขวัญคือคำถามอะไรคะ
ค่ะพี่นะคะก็อยากให้น้องๆเฟรชชี่แต่ละคนเนี่ยโพสท่าหนึ่งท่าท่าที่แบบแปลกที่สุด ท่าที่แบบคิดว่าตัวเองสวยหรือว่าหล่อที่สุด ลอง ลองทำให้คนทางบ้านดูหน่อยนะคะเผื่อว่าแบบเอ้ยน้องคนนี้น่ารักคนนี้สวยคนนี้หล่อดีพี่ก็พี่เองก็อยากเห็นท่าโพสแปลกๆของน้องเหมือนกัน
เราเริ่มเริ่มจากตั้นเลย
เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ
ข้างบน นี
อี
่
ยอมเลยจริงๆพี่คนนี้อ่ะ
ใช่
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
อ่ะขออีกที ขออีกทีขออีกที
action
นี
อี
่ หล่อมากเอาไก่โอ๊กไปเลย
อะไร อ่ะ
ให้ไปเลย รักมาก
Let me think.
ฮะ อี
นี่ คนนี้เราก็ให้ไก่โอ๊กไปเลย ยี่ให้รางวัลเป็นไก่โอ๊กนะคะวันนี้
ปี
อุ้ย เอาไปอีกทีนึง นี่แน่
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค ยี่ น่ารักสดใสมากเลยค่ะหุย หวานมาก อ่ะ
เออ
โอ้ยมาดูคนสุดท้ายกันดีกว่าว่า
จะเป็นยังไง
ใช่นี่แหละความหวังของหมู่บ้าน
น่ารักไม่แพ้คนอื่นเลยค่ะ
พี่ขวัญยอมน้องไหมคะ โอ้ย
ยอมจริงๆ
เห็นของน้องแล้วก็อยากเห็นของพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญลองสักท่าไหมคะให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูเห็นว่าพี่ขวัญเนี่ย ตึงสุดๆไปถึงกางเกงค่ะตึงมากเลยค่ะ
โอ้โหถ้ายกตัวอย่างพี่ขวัญนะคะเดี๋ยวก็ต้องเป็นพี่ใบชาต่อด้วยน้องๆยอมไหมเนี่ย โอ้
อ่ะน้องยอมละน้องยอมของฉันน้องยอมของเธออ่ะเธอเนี่ยปัวซิ
อุ้ย ท่าพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะเป็นท่า basic basic ทั่วไป
อ่ะลองซิสู้น้องได้ไหม
ถ้าถามว่าความสู้สู้ไม่ได้หรอก็จะเป็นท่านี้
เบลโนเบาวิวเบาหวาน
ต่อไปก็เป็นพี่ใบชงใบชาแล้วกันนะคะ
นี่นะคะก็เป็นท่าของพี่ที่แบบ
อันนี้แลบลิ้นเหรอคะพี่
ก็แรกวันนั้นถ้าอยากดูใกล้ๆก็เข้ามาดูที่ห้องเราด้วยค่ะ
อุ้ย
โอ้ยนี่ก็เป็นรายการดีๆอีกรายการหนึ่งเนาะที่แบบทำให้เราได้มารู้จักกับน้องๆทั้งเจ็ดคนได้มากยิ่งขึ้นก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้มาฟังความคิดของน้องๆว่าเป็นยังไง
ใช่ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้น้องๆแต่ละคนได้รู้จักเพื่อนและต่างสาขาด้วยแล้วก็ได้เห็นหน้าตากันชัดเจนมากขึ้นเผื่อแบบอนาคตหรือว่าจบจาก
ใช่
Freshy อะไรพวกนี้ก็แบบเออจะได้สนิทกันมากขึ้นเราก็จะแบบได้รู้จักว่าเออคนนี้ชื่อนี้นะอย่างนี้
อ่างั้นก็ก่อนจะจากไปใน อี พี นี้ก็พี่ก็จะให้น้องๆอ่ะฝากช่องทางการติดต่อของตัวเองไว้ด้านล่างเลย
ค่ะเริ่มเลยคนแรกเลยค่ะ
เลยค่ะ
ช่องทางการติดต่อของหนูนะคะเป็น Instagram ค่ะ ชื่อว่า n จุดแล้วก็ n หกตัวแล้วก็ underscore r ค่ะ ข้างล่างนี้
ค่ะส่วนช่องทางการติดต่อของครีมนะคะอ่าติดต่อครีมได้นะคะที่ Instagram ค่ะอ่าชื่อ ไอ จี ชื่อ Instagram ว่า me underscore แล้วก็ c r e a m แล้วก็ m เจ็ดตัวนะคะทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับการติดต่อของน้องนายนะคะก็เป็น Instagram เหมือนกันค่ะ N X R A ห้าตัวแล้วก็ underscore ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าช่องทางติดต่อผมที่ Instagram อ่า มิสเตอร์ จุด ดับเบิล เอ็กซ์ เอส โอ เอส ครับ
ช่องการติดต่อผมใน Instagram นะครับ P I Y A P O N G underscore Y O N G นะครับ
Um, you can follow me on Facebook. It's T O N I T O N Y P I P A I S. Yeah.
อินสตาแกรมของผมนะครับ T U N underscore Z A สาม
ค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจาก True ห้า จี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุดและใน อี พี นี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายอย่าลืมพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะบ๊ายบาย